สวัสดีครับ วันนี้มาสายหนึ่งสายเอเชียนะครับผม ก็หาเลาะดูผึ้งด้วยมิ้มด้วยนะฮะ ตามโคกโนนต่างๆนะฮะ ขี่มาเห็นมิ้มรังหนึ่ง รังไม่โตครับผม หัวน้ำไม่ค่อยดีนะฮะ ไปครับผม เดี๋ยวหาที่อื่นด้วยนะครับผม ไปเรื่อยๆครับวันนี้นะฮะ อ่า มิ้มรังที่สองนะครับ ขี่มาเห็นบินออก ก็เรียกออกขี้ออก ออกขี้ออกเยี่ยวนะฮะ รังไม่ใหญ่ครับผม นู่นนะครับ รังใหญ่กว่าครับ กำปั้นน้อยเดียวนะครับผม รังเมื่อเช้ายังจะใหญ่กว่านะฮะ ไปครับผม ปล่อยไว้ครับผม เผื่อแรงๆน้ำดีถึงมาเอานะครับ เผื่อขยายรังใหญ่นะครับ ไม่เจอตัวผึ้งครับผมวันนี้นะฮะ ไปดูคอนเก่าๆก็ไม่มีเลยนะครับ อ่า ก็ได้เวลาของเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าเวลาผึ้งหรือมิ้มอะไรเงี้ยฮะ ประมาณเที่ยงๆนะฮะ มันจะออกขี้ออกเยี่ยวนะครับ เหมือนกันครับผม คือบินออกจากรังนะฮะ บินวนอยู่รอบๆรังนะครับผม ครึ่งรังนะครับ แล้วก็จะเข้ารังตามปกตินะฮะ รังไม่ใหญ่นะครับผม นู่นนะ อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ เลยไม้ไปนะฮะ คือบินออก บินออกเยี่ยวนะครับ นู่นครับผม รังเท่ากันเลยนะฮะ รังเท่ากับ รังเมื่อกี้นะครับ ลักษณะเดียวกันครับผม บินออกจากรังนะฮะ แล้วมันก็ขี้ ขี้จริงๆนะครับผม บางทีถ้าผึ้งบินเนี่ย เราจอดรถอยู่ใต้กกนะฮะ สังเกตว่าตามเบาะ จะเป็นขี้เหลืองๆนะฮะ หยดลงมาเต็มเลยนะครับ ในทักษะของพวกผมเนี่ย ผมจะเรียกออก ออกขี้ออกเยี่ยวนะฮะ ไปครับผมปล่อยนะครับ เดี๋ยว <laughs> นั่นๆเรามาเอาพร้อมหลังนู้นดีกว่า ให้ให้มีน้ำดีกว่านะครับ อ่าเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับผม กินข้าวเลยครับผม ผัก ผักกูดนะฮะผักยีงอผักกูดนะครับ มะเขือดิบครับผมอันนี้แกงเมื่อวานนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าไก่หายไปไหนนะฮะเหลือแต่ผักครับ <laughs> ไก่เหนียวหายครับผม กินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ฟาวครับผมตกลงไม่ได้ผึ้งเลยนะฮะ สวัสดีครับผม